ສະບາຍດ
สบายดี
ີ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel วันนี้เฮาก็สิมากับน้องอูเนาะมื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์น้องอูทุกคนตั้งแต่เป็นหมู่กันมายังบ่เคยสัมภาษณ์เจาะๆขนาดนี้
อ่าวันนี้มาสัมภาษณ์นะวันนี้
มื้อนี้สัมภาษณ์แบบตรงๆเนาะทุกคนเนาะ
โอเค
อืมตั้งแต่น้องอูเฮ็ดอัน YouTube มานี่ได้กี่ปีแล้วเอาแบบเริ่มแรกตั้งแต่สำเร็จบ่สำเร็จอ่าที่มีคนติดตาม
อ๋อตั้งแต่แบบเริ่มเฮ็ด YouTube แรกๆนี่แม่นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบ
อู้
วันนี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบแล้วอ่าพอดีอ่าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบแล้วเฮ็ดผ่านกฎแม่นวันที่ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบแต่ว่ามาเอาเงินออกได้แม่นประมาณเดือนหกปีสองพันยี่สิบแล้วมาจริงจังเฮ็ด
อืม
YouTube ไปแท้มันท้ายปีสองพันยี่สิบที่แบบเฮ็ดเป็นอาชีพเลยที่แบบว่าเฮ็ดเป็นอาชีพเลยเป็นปีท้ายปีสองพันยี่สิบคล้ายๆว่าต้นปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นต้นมากะปีหนึ่งปีหนึ่ง
เหมือนตอนนั้นเฮาไปอันทัศนะแม่นบ่
ทัศนะยังบ่ได้เริ่มเฮ็ดจริงจังนะ
ยัง ยังวะ
เออมือทิศหนึ่งลงคลิปเทื่อหนึ่งสองทิศลงคลิปเทื่อหนึ่งตอนนั้นน่ะบ่ได้เฮ็ดจริงจังว่าคันยังคาเฮียนแล้วก็บ่ได้อันรายได้ก็พอมีอยู่แต่ว่าช่วงนั้นคาเฮียนแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดจริงจังไอ้แท้มันหลังจากเรียนจบประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดของปีสองพันยี่สิบท้ายปี
อืม อูหลังจากที่เฮ็ด YouTube มาประมาณสองปีเนาะ
สองปี
สองปี
เฮ็ด YouTube สองปีแต่ว่าจริงจังแท้ๆปีปลาย
อืมได้หยังจาก YouTube ได้ตั้งแต่เฮ็ดมานี่
โอ้ได้หลายอยู่เด้ได้ได้หลายยอมรับว่าได้หลายคันถ้าคิดว่าอันนี้เราบ่ได้เว้าเปรียบเทียบในแง่นั้นเด้อคันถ้าอู้คิดว่าอู้ไปเฮ็ดเวียกประจำอู้น่าจะบ่ได้ส่ำนี้ซ้ำได้เฮ็ดเฮือนให้แม่เฮ็ดเฮือนลูกนี่ให้แม่แล้วก็กำลังซิเฮือนครัวให้แม่แล้วก็มีอ่ะซื้อเครื่องอุปกรณ์อันนี้ในเฮือนอันนี้ก็เป็นเงินจาก
อืม
YouTube แหละแล้วก็ได้มิตรภาพใหม่ๆในการเฮ็ด YouTube เนาะแล้วก็ได้อ่าเชื่อจังได๋วะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปหลายได้
ได้เที่ยวเนาะ
ได้เที่ยวได้เห็นนั่นเห็นนี่ในมุมมองใหม่ๆชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเสียนะอืม
อืม
หลายๆคนก็ก่อนที่ตัดสินใจมาเฮ็ด YouTube นี่ก็ย้อนน่ะสาเหตุที่ว่าอันคิดว่าคันท่าแบบเฮาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเนาะคิดตอนนั้นเรียนจบเนาะเงินเดือนเงินเดือนก็ประมาณเงินเดือนที่เฮาไปเฮ็ดตามที่แบบเฮามีหมู่ที่เฮ็ดเวียกประจำเนาะเฮาก็สิฮู้ว่าเงินเดือนประมาณส่ำใดเนาะก็เดือนประมาณล้านห้าล้านแปด
อืม ประจำ ล้านห้า แม่
สูงสุดก็สองล้านสองล้านห้าสินะ
ประมาณถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่พันสี่พันปลายว่ะ
ถ้าเงินเดียวนี่กะ สี่พัน ห้าพัน ประมาณ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นี่แหละทุกคนในระดับนี้แหละ
เนาะ แต่มันจะบ่กลาย
ในภาพเป็นเงินไทยเออแต่ว่าแต่ว่าคันท่าแบบเฮาเฮ็ดดนๆหรือว่าเฮาเฮ็ดอยู่ดนๆแล้วก็มีเงินนั้นเงินนี้แต่ก็สิได้ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทในประมาณนี้หั้นนะสองล้านปลายเนี่ยสิ
อืม
ลาแต่ก่อนหันน่ะเช่าห้องอยู่ค่าห้องก็หกแสนละทุกคนค่าห้องก็หก
ค่าห้องค่ากิน
ค่าห้องก็ สองพัน บาทแล้วแต่ก่อนน่ะค่าห้องก็ สองพัน บาทแล้วแล้วมาค่าอ่ำ
น้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถไปเวียกอีก
หลายอย่าง
ค่าของอยู่ของกินอีกหลายๆอย่างก็เลยเฮ็ดให้คิดว่าคันถ้าเขาอยู่หันก็คือสิ้นเดือนมาเขาก็ต้องเป็นคนสิ้นใจ
บโลด
<laughs> เออเป็นพนักงานเงินเดือนนั้นที่แบบตื่นเช้ามาต้องตื่นแต่เช้าๆไปเฮ็ดเวียกสิหนะแล้วเขาก็เลยมาคิดว่าตัวเองนี่มีดีอย่างแด้สินะ
ต่อไปแล้วกิน อืม
แล้วคิดว่าตัวเองโอ้ฉันเขาเคยเฮ็ดเขาเคยไปออกคลิป YouTube ลองมาตัดสินใจเฮ็ด YouTube บ่มันสิเป็นอะไรก็ลองตั้งใจมาอ่านวิธีเฮ็ด YouTube มาได้ศึกษาด้วยตัวเองอะไรเท่าไหร่แล้วก็เลยมาลองเฮ็ดเดือนนึงก็ผ่านปลดแล้วก็ตอนนั้นก็ยังบ่ได้คิดอย่างใดเพราะว่าก็คิดว่าเฮ็ดลิ้นๆแล้วก็หลังจากเรียนจบก็สิไปซอกเฮ็ดเวียกคือเก่าแหละเพราะว่าเราคิดว่าเงิน YouTube มันสิบ่พอกินเพราะช่วงนั้นก็บ่พออีหลีเออ
เก่งได้เนาะอ่าเริ่มต้นจากกันแบบว่าอ่าเริ่มอ่านศึกษาเองเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็เลยได้มาพึ่งพาอาศัย
แม่นอูอ่านศึกษาเองศึกษาเองหมดทุกคน
น้องตุ๊กน่ะได้ถามน้องอูเมื่อทุกอย่างเลยทุกคน
ศึกษาเองหมดเลยตั้งแต่การสร้างช่องตั้งแต่การอีหยังอีหยังอูศึกษาเองหมดเลยอ่านอ่านพยายามอ่านหลายๆเบิ่งเบิ่งใน
อืม
YouTube เขาเขาสอนนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นก็เรียนจบมาก็เริ่มก็เริ่มพยายามเฮ็ดคลิปเต็มที่ลงมือละสองคลิปเช้าแลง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 แต่ก่อนก็ลงคลิปเดียว
ลูกเดียว
ลงคลิปเดียวมันก็ได้เงินอยู่แต่ว่าก็บ่ได้หลายพอปานใดแล้วก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าลงมือสองคลิปได้เอาสิได้เงินส่ำเดือนนะเฮ็ดการเปรียบเทียบไปอันนี้สินะพอดีลงมือละสองคลิปเงินมันก็สิได้หลายก้อนคลิปนึงอันน้อยนึงเสียนะเฮาละคิดว่าซ่องเฮาบ่ดังยอดวิวเฮาบ่หลายบ่ใหญ่เฮาพยายามเฮ็ดคลิปลงเอาหลายลงหลายๆเอาเพื่อให้มันดันขึ้นฟีด YouTube เฮาอะนะเสียนะเฮ็ดให้เฮาแบบบ่จางแบบบ่หายไปจากเออหน้าฟีดของอืมฟีดของ
อ๋อ บ่หายจาก จากฟีด
YouTube เสียนะ
แสดงว่าแบบว่าบุญญากันหายจากกัน เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี จะได้จื้อเขา
เออ แม่นก็ก็พยายามเฮ็ดอันนั้นมาเรื่อยๆก็พอมีก็พอเริ่มได้มีเงินมาแล้วก็เริ่มมี เอฟ ซีแบบเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นก็แบบมักฮักในตัวเฮาเพิ่นก็ส่งเครื่องส่งของมีหยังมาให้หลายอย่างเช่นส่งเป็นอ่าของกินบ่เสื้อผ้าบ่ของที่ระลึกบ่อีหยังหลายแฮงเนาะส่วนหลายที่เอฟอันที่ได้เครื่องที่ได้เสื้อผ้าเนี่ยก็ส่วนหลายก็สิแม่น
อืม
เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะ
โอ้
แล้วก็คันถ้าก็ก็เคยก็ได้รับเงินจาก เอฟ ซี เนาะที่แบบเพิ่นช่วยเหลือมาแบบว่าเฮ้อเฮาแบบมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแล้วก็เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันในการเดินทางไปหั่นไปนี่ก็เพื่อก็มี เอฟ ซี ทางต่างประเทศเนาะเช่นคนลาวที่ไปอยู่อเมริกาจังซี่นะก็มีหลายๆท่านที่ร่วมเข้ามาก็ถือว่าเฮาก็โชคดีแล้วก็มีเป็นบุญของเฮาอะแหละที่แบบเพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดูเสียนะก็ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอืม
อ๋อ ดีใจเนาะแบบนั้นอ่าหลังจากที่อูอ่านอืมถามยังเนาะลืมแล้ว
อืม
<laughs> คิดไปคิดมาลืมแล้ว
อ๋อ
ทุกคนเอามาอ่ะเรื่องความฮักของน้องอูเด้สงสัยหลายๆคนคงอยากหูเนาะทุกคนเนาะ
เออหลายๆคนจะพูดเนาะ
น้องอูเป็นอะเดอเนาะความฮักของน้องอูนี่
แต่ก่อนหน้านั้นตอนอ่าตอนนะฮะเคยมีแฟนเนาะเคยแบบเกิดมานี่เคยมีถ้าว่าแบบเอิญว่าเป็นแฟนแท้ๆนี่เคยเคยมีคนเดียวนะทุกคนเคยมีคนเดียวแต่ว่าเลิกไปเลย เดี๋ยวนี้โสดเนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮันตอนนั้นฮันอ่านมีแฟนมีเคยเคยมีแฟนแต่ว่าย้อนย้อนปัญหาหลายๆหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะคันซี่เว้าคันซี่เว้าไปว่าเออยังบ่มีแฟนยังบ่เคยมีเขาก็สิว่าว่าเขาตอแล้วว่าอายุเขากับบ่แม่นน้อยๆอะเนาะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปีสิเข้ายี่สิบห้าปีละสิหั้นน่ะเรียนจบมากับปีปลายสองปีละสิหั้นน่ะแต่ว่าตอนสมัยเรียนท่านก็มีผู้หนึงเนาะตุ๊กตุ๊กกะฮูนำนะเออเออสมัยเรียนอะนะตอนนั้นตุ๊กก็มี
อืม <laughs> อ่ะอันนั้นนะเฮาเอาไว้ไปเล่าในคลิปต่อไปเนาะ
เออ มีมีคนเดียวทุกคนแต่ว่าเลิกเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกเลิกกันแล้วแต่ว่าอันตอนนี้ก็คือโสดเนาะโบโบมีโบมีไผ่ลมเลยแต่
อืม สองคนนี้โสดเด้อ
อืม
โปรดจีบอยู่วะโอ้ยบ่แม่น
ดีแล้วแหละที่อันเขาบลมเฮาอะนะเพราะว่าเขาอันนั้นเฮาไม่ตลกเสียเส้นหมด
แล้วการอ่านการเสิร์ฟแบบว่ามุมมองในการเสิร์ฟชีวิตประจำวันแบบว่าปัจจุบันนี่จะเริ่มไปทางเลยเพราะว่าเขาก็เริ่มอายุหลายแล้วได้
อ๋อ อันมุมมองในชีวิตประจำวันช่วงนี้อันในตอนนี้ก็คือเบื้องเบื้องแผนอนาคตไว้ก็คืออ่า YouTube ก็เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนเนาะทุกคน
แม่นเป็นสิ่งที่บ่แน่นอน
ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งแบบมันมันล่มขึ้นมาหรือว่ามันอันเดิมเขาขึ้นมานะมันก็เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนฉะนั้นก็เลยคิดว่าในตอนที่เราเฮ็ดได้นี่เก็บเงินก้อนหนึ่งไว้แล้วเอาไว้ไปเฮ็ดธุรกิจเนาะทุกคนอย่างเช่นตอนนี้ก็คืออูกับเก็บเงินได้แล้วอูกับไปซื้อดินเฮ็ดสวนเนาะเฮ็ดสวนยางไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออันถ้าแบบอ่าเฮ็ดสวนอีหยังเป็นที่เป็นทางแล้วก็สิเฮ็ดซื้อไก่มาทดลองเลี้ยงทุกคนซื้อไก่ไข่มาทดลองเลี้ยงสิเฮ็ดเป็นฟาร์มไก่ไข่หั้นนะเราก็ทดลองเลี้ยงก่อนน้อยๆไปก่อนน้อยๆไปก่อนถ้ามันอันเลี้ยงได้ดีเราก็สิขยายไปสิหั้นนะแล้วก็ในมุมมอง
อืม เฒ่าแก่ในอนาคตเด้นี่
แก้ฟืนเลยวะแก้ฟืนแก้ไก่เออก็สิประมาณนี้วางแผนไว้แล้วก็สิพยายามหาหาเฮ็ดหยังหลายๆอย่างก็สิพยายามหาเครื่องหาของมาขายแต่ว่าอู้กับตุ๊กกับตุ๊กกะลมกันอยู่ทุกคนอยากเฮ็ดสินค้าออกมาขายสิเฮ็ดเฮ็ดร่วมกันนี่แหละแต่
แม่น สิเฮ็ดร่วมกันแบบว่าเฮ็ดสินค้าออกมาขาย
เออ เพราะว่าเราก็เรียนเรียนการค้านะเราก็พอมีไอเดียอยู่หน้อยนึงแต่ว่าเรายังหาสินค้าที่เราถูกใจบ่ได้นะที่สิมาขายที่มันเป็นแบบเอกลักษณ์ของลาวแท้ๆนะ
เรียนกันค้าเด้ มีมีความคิดอย่างหนึงแล้วแต่ว่าเฮายังหาตัวที่จะมาเป็นอันแพ็กเกจของเฮายังบ่ได้เทื่อ
บ่ทันได้เออเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราแท้ๆแล้วก็แบบมันเป็นของเราแท้ๆที่แบบอยู่ทางอื่นบ่สามารถหาจากไสได้นอกจากแบบ
แม่นนอกจาก
อยู่นำซุมเฮาสิหั้นนะ
อยู่ สองสองเฮาสองคนและเป็นเอกลักษณ์ของเฮาสองคนประมาณนั้น
อืม อืมถ้าเราเอามาเราก็สิช่วยกันขายแล้วก็แบบต้นทุนเราก็ลงทุนนำกันแต่ว่ากำไรมาเราก็หารกันอันเดซี่หั้นนะช่วยๆกัน
แบ่งกัน
แบ่งกันประมาณนี้ก็อนาคตนี้ก็อยากมีอ่ะอยากมีฟาร์มอยากมีสวนเป็นของตัวเองเนาะแบบเอาไว้อยู่สบายๆชิลๆถ่ายคลิปอยู่น้ำเป็ดน้ำไก่อยู่น้ำธรรมชาติจังซี่นะ
ในมุมมองการจะแต่งงานได้มีบ่เดี๋ยว
อ่ากะสิปราศจากบ่ได้แบบว่าอันอันคู่เนาะแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันอันเฮาก็ ผ่านผ่านโลกมากะถามว่าสิหลายบ่ก็บ่หลายปานใดเนาะบ่หลายแต่ว่าแต่ว่ากะในมุมมองเฮาเห็นคนอ้อมข้างเนาะเว้าเรื่องการใช้ชีวิตคู่กะบ่ได้ซีเรียสกับการใช้ชีวิตคู่เนาะคันถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาเจอคนที่แม่นมันแม่นสำหรับเฮาแบบเฮาลมกันแล้วมันเข้าคอกันแล้วแบบมันเออมันไปกันได้สิหั้นน่ะกะบ่ได้ปิดกั้นตัวเองเนาะกะก็คบเนาะแต่คันถ้าแบบเออกะคันถ้าฮอดมือที่แบบว่าเออเฮาคบกันไปจนฮอดมือที่แบบว่าเออเฮามั่นใจว่าผู้ชายคนนี้แหละที่อ่าเลี้ยงหรือว่า
บ่หลายปานใด
เฮาสิจับเออฝากชีวิตไว้นำเขาได้หรือว่า
เฮาสิฝากฝากชีวิตไว้ นำเขาใด
อ่าสามารถจับมือสร้างสาไปนำกันได้นะกะเฮากับพร้อมที่จะอ่านที่จะอ่านแต่งเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเลย
ตลกแม่
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อืมแต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้คิดอย่างคิดแต่สิหาที่อะไรที่หาเงินหาคำได้แล้วก็ซอกเครื่องซอกของมาขายเป็นแม่ค้าตอนคือสมัยอะอยู่
อยู่มอซอเนาะ
เวียง อยู่เวียงอู้เป็นแม่ค้าออนไลน์ตุ๊กก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของให้ทุกคน
แม่ค้าออนไลน์ เดี๋ยวนี้ก็ยังขายอยู่ตรงนั้นแต่ว่า
อืม แต่อูยังไม่ได้ขายอูเซาขายได้ปีกว่าแต่เริ่มเฮ็ด YouTube บ่ค่อยมีเวลาแล้วก็เลยบ่ได้ขาย
อืม คืออัน อาจจะถามเนาะ คือน้องอู้ขันออกไปจากไหนนะจะไปเฮ็ดอันนี้สมมุติว่า ทักวันหนึงอ่ะ YouTube ฮัก
เออ
สมมุติเด้อนี่เลยสมมุติฮักว่าวันหนึงมาอัน
เออสมมุติ
YouTube เฮาฮักอันแบบสร้างรายได้อันเดิมมัน
อืมบ่ได้อืม
บ่ได้เลยแล้วอู้สิไปเฮ็ดเออเคยถามไปแล้วเนาะแต่ว่าอู้วางแผนตลอด
อืม
มีมีแผนสำรองไว้บ่
เออมีแผนสำรองสมมุติว่ามื้อเดียวมื้อนึงเนาะ
เออมื้อใดมื้อหนึง
อันนี้เราก็บ่ฮู้อนาคตเนาะถ้ามันมันเกิดขึ้นมาแท้ๆนี่
บ่รู้อนาคต
อ่า ถ้าว่ามันเกิดขึ้นมาแท้ๆนี่อู้ก็พอมีเงินเก็บอยู่เล็กๆน้อยๆก้อนหนึ่งอู้อาจจะเอาไปลงทุนค้าขาย
อืม
อืม
ถามเมื่อกี้ถามไปแล้วถามคำถามซ้ำ
ลงทุนค้าขายแล้วก็เฮ็ดฟ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนเพราะตอนนี้ก็เริ่มหาอย่างสิเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดเฮ็ดอยู่
ส่วน เอาอันนี้เนาะคิดดิ คิดบ่ออกน่ะ ถามถามตุ๊กไหม
ดูนะ
ถามตุ๊กก็ได้
ตัวเองไม่รู้เลยว่าถามตัว ทุกคนเสียงกูเป็นนักเรียนเสียงกูเด้อ
แปลกเลย อยากอยากไปเที่ยวต่างประเทศบ่
ตอน ยาก
อยากไปประเทศเดินหลายที่สุดในปัจจุบัน
คณะเปิดประเทศมันไปประเทศที่ง่ายๆได้คือไปไทยก้อนมู่แล้วไปประเทศเองเอาง่ายๆก่อนสองสามสี่ห้ามาไปไทยไปอะไรแล้วกับใจแท้ว่าอยากไปประเทศเดียวที่สุดในโลกก็อยากไปทางยุโรปไปทางอะไรพวกนี้
อ๋อ อืม
ก็เป็นความฝันเนาะค่ะถ้าอันเมื่อใดเมื่อหนึ่งได้ไปก็ดี แต่ว่าวาสนาสิได้ไปบ่
วาสนา <laughs> วาสนาเฮาหอดบ่
วาสนาคันเฮาเข้มเงินได้เฮาก็ได้ไป
อ่าตั้งแต่เห็นอันอู้ไปเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเนาะขี่รถจักรไป
อืม
น้องอู้ว่ามันลำบากหลายบ่
บ่
บ่หลายเลยเหรอ
สำหรับอู้แล้วการไปเที่ยวแบบนั้นคือไปกับโต้ยเนาะสองคนเนาะแบบอ่าก่อนที่ตัดสินใจไปเที่ยวกับโต้ยหันย้อนสาเหตุที่ว่าโต้ยเคยมาบ้านอู้ละเขาเคยนั่งรวมกันเรื่องไปเที่ยวขนาดแล้วเขามีมุมมองคล้ายๆกันหลายอันเส้นความคิดอันแบบเรื่องการไปเที่ยวแบบนี้แบบนี้นี่นะอุ้ยตัวก็ว่าค่อยก็อยากไปแบบนี้อู้ก็อู้ค่อยก็อยากไปแบบนี้ละเฮาเฮารวมกันเข้าใจซื่อๆแล้วเฮาก็เลยไปไปสินะบ่ได้บ่ได้คิดว่ามันเป็นความลำบากแต่คิดว่าเป็นความม่วนและความท้าทายเขาคิดว่าคันถ้าเราไปมาแล้วเราผ่านมันมาได้นี่เฮาซีแบบว่าอุปสรรคส่ำใดเฮาก็สิบ่ได้ย้านมันนะนะเฮาสิบ่ได้ย้านมัน
อืม อืม สุดยอดขี่รถตั้งมาสองเดือนใช้เวลาตั้งสองเดือน
สองเดือนสองเดือนเต็มๆ
น้องตุ๊กยังยังบ่บ่เคยไปแบบนั้นเทื่อคือไปสวงนั้น
ไปสะไปอันซำเหนือตุ๊กขับรถยังเมื่อยอู้เป็นคนขับ
แล้วอันแบบแขวงที่ไปมาเนาะน้องอู้ไปเกือบทั่วประเทศลาวแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ทางเหนือไปทุกแห่งอะ
ทางเหนือไปทุกแขวงมักแขวงเลยที่สุดที่ว่าทางเธอไปอยู่หรืออยู่ใด
อู้เขาไปอยู่อยู่ได้วะ
อืม
ซำเหนือก็มัก
เอ้า
ซำเหนือก็อยู่ได้มันมักทุกบ่อนน่ะมักมักทุกบ่อนแต่ว่าแบบว่าซีแบบว่ามักทุกบ่อนนะหลวงน้ำทาก็งามอุดมไซก็งามไซยะก็งามหลวงพระบางก็งามถ้าว่าให้อยู่เมืองใดที่อยู่ได้และอยู่ได้ตลอดนี่ก็คือน่าจะเป็นซำเหนือกับหลวงพระบาง
อืมสองสองเมืองนี่เนาะ
สองแขวง
สองเบาะสองแขวงนี่เนาะ
หลวงพระบางเป็นแขวงที่แบบว่าเป็นอีหยังของลาวอีหลีนะไปอยู่ฮั่นแล้วเข้าใจเลยเป็นอย่างเขาคือบ่อยากหนีจากหลวงพระบางแบบมันเป็นเมืองมรดกโลกเป็นเมืองเก่าแก่ของลาวมันสิว่าบ้านนอกกับบ่บ้านนอกอะนะมันมีความเก่าแก่และมีความขลังคือคือมันต้องเวทมนต์อีหยังสักอย่างอยู่ในตัวเวลาตะเวนสิตกดินแล้วอยู่เทิงภูสีแล้วเหลียวเบิ่งในตัวเมืองแล้วมันมันงามแบบลาวๆคือสมัยตะกี้อะนะมีความรู้สึกแบบนี้นะ
มัน อืม น้องตุ้งยังบ่เคยไปสักเทื่อหลวงพระบางสักหมื่นเข้าตรงหอนเนาะ
ขี่รถไฟไป
ขี่รถไฟยังบ่เคยไปแม่รถอ่ะขี่รถไฟเหรอ
ต้องลอง
ต้องลองแล้วล่ะเนาะอ่า
อ่า ค่ารถไฟกับสองแสนสองแสนแปดสิบปลายพัน
ถึงเนาะอย่าเหรถไฟไปทางบ้านน้องตุ๊กเลย
อุ้ยแสนปลายแสนแปดสิบเก้า
ฉันเป็นสิบเก้าโอ
หรือว่าแสน้เก้าสิบแปดวะสองอย่างนี้แหละสองอย่างนี้แหละแสนแปดสิบเก้า
เอ้า อย่าเหินมีรถไฟไปบ้านน้องตุ๊กเลยเนาะเพราะว่ามันไกลเหลือเกินอยากขี่รถไฟไปแบบชั่วโมงนึงสองชั่วโมงแล้วเหรอ
แม่นมันมันสิผ่านตัวอ่ามันสิผ่านวังเวียงกาสีหลวงพระบางอุดมไซแล้วก็ออกหลวงน้ำทาบ่อตีน
อืมตอนยังหน่อยมีวีรกรรมมันด้วยเลยปะมันเล่าสู้ฟังเลยดู
เคยเนี่ย
วีรกรรม
เป็นคางนี่ทุกคน
<laughs> มีคือกันอีกเด้นี่ค่ะ
เป็นคางอยู่นี่นี่เป็นคางอยู่นี่ก็คือแบบว่าอ่าเป็นคางอยู่นี่ก็คือแบบแม่บ่ให้ไปลิ้นตาดแม่บ่ให้ไปลิ้นตาดแล้วก็
โดด
อ่าลักไปลิ้นลักไปลิ้นแล้ววันนี้ไปพระราชตาดแล้วคางกระต่ายไปฟาดสกีหินแล้วก็เลยเฮ็ดให้แตกเสียนะ
โดดน้ำหลาย อืม
ตุกเดมีอยู่ว่าแฟนมีคนลมอยู่อ่ะ
แฟนอ่ะเดี๋ยวนี้ป่ะบ่มี
เออ แต่ว่าคนลมมีวะ
โสด คนคุยมีอยู่
ธรรมดาทุกคนมันก็ต้องมีคนคนคุยเนาะแต่ว่ามันมันโบแม่นว่าเขาเขาลมแล้วเขาเป็นแฟนเขาเนี่ยมันมันโบแม่นอะนะ
มันบ่แม่นแบบว่าเฮาเฮาเฮาลมกันซื่อๆแบบแซทแบบเออ
มันแค่คนคุย อืม อืม
เว้าสู่กันฟังประมาณนั้นน่ะ
อืม
แบบลมกันไปแบบเออคอยไปเฮ็ดนี้มาแบบสไตล์แบบว่าแชร์สไตล์การเสียชีวิต
แส แสอันแบบเออแบบอืม
เออ การเสียชีวิตของเฮานะแบบเจอมาเออเจ้าเฮ็ดอันนี้บ่สู้ล่ะถ้าคุยกันไปคุยกันมาเนาะเออฮักคือคอบางเถื่อกะอนาคตอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้แต่ว่าถ้าบางเถื่อว่าถ้าบ่แม่นเฮาก็แยกแยกย้ายกันไปนะแต่ว่าบ่แม่นแฟนใดนี่ก็ยังโสดเรื่องการความฮักนี่ยังคงสูงกับแพงสูงประมาณนี้เลยทุกคนยังสูงหลายทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กตาถามอันตามอันคอมเมนต์หลายๆอย่างที่คนอยากให้น้องตุ๊กถามน้องอูมากันหลายเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้
อืม แม่น แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าว่าอันเฮาฮะนั่นตอนแรกเนาะอันอู้ก็พอมีคนลมอยู่เนาะแต่ว่าส่วนหลายลมคันบ่ฮู้เรื่อง แต่ว่าเฮากับอู้กับบ่แม่นว่าสิปิดบังดอกคันถ้าแบบมือใดที่แบบว่าเฮามั่นใจว่าเออเขามันแบบเป็นแฟนแบบว่าอันเป็นแฟนกันแท้ๆแล้วแบบ
แบบถือคอเฮา
ถือคออีหยังกันแท้ๆแบบเป็นแฟนลมกันแล้วเข้าใจกันแล้วแบบว่าเป็นแบบว่าที่ตัดสินใจแบบเป็นแฟนกันแท้ๆเลยอันเดียวนะกะสมมุติว่าฮอดมื้อใดมื้อหนึงที่แต่งงานหรือว่าในกันนะสิมาถ่ายก็มาบอกทุกคนให้ทุกคนฮู้นำกันนั่นแหละเออให้ฮู้นำกันแหละเฮาก็เป็นคนตรงไปตรงมาอยู่
ให้ฮู้นำกันอีกเนาะ เอาอยู่ ทุกคนนั่นน้องตุ๊กก็ถามน้องอูมาหลายคำถามเนาะถ้าอัน เอฟ ซี ท่านได้ยากคือน้องตุ๊กถามน้องอูอีกเนาะ
อืม
คอมเมนต์ไว้เด้อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปใดเนาะคือมื้อนี้น่ะน้องตุ๊กก็น้องอูก็ว่าสิไปหามิซื่อแต่ว่ามิซื่อยังบ่อยู่เนาะในนึงเฮาจึงไปหาเนาะทุกคน
โอเค
ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกับน้องอูก็จะลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องตุ๊กได้เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย